สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีแผนที่จะปล่อยยืมตัวฮูเลียน อัลวาเรสกองหน้าตัวสำรองของทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังมีข่าวว่า bayernmunich สนใจยืมตัวผู้เล่นไปใช้งาน ฮูเลียน อัลวาเรส แข้งวัย 23 ปี มีส่วนร่วมกับทีมอย่างต่อเนื่องในซีซั่นนี้ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นการลงสนามในฐานะตัวสำรองเท่านั้น โดยรวมแล้วเขาลงเล่นไปทั้งหมด 49 เกมในทุกรายการ อยู่ในสนาม 2,525 นาที ทำไป 17 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าเสือใต้กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ โดยให้ความสนใจที่แข้งทีมชาติอาร์เจนตินา โดยพร้อมเสนอตำแหน่งตัวจริงให้กับนักเตะอีกด้วย อย่างไรก็ตาม ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวคนดังระบุว่า ทัพเรือใบสีฟ้าไม่มีแผนที่จะปล่อยอัลวาเรสในช่วงซัมเมอร์นี้ไม่ว่าจะแบบยืมตัวหรือขายขาดก็ตาม สำหรับแมนซิตี้จะลงเล่นเกมชิงถ้วย FA คัพกับแมนยูไนเต็ดในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายน ตามด้วยเกมชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับอินเตอร์มิลานในอีก1สัปดาห์ให้หลัง มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าทีมแมนซิตี้เปิดปากชี้มีนักเตะ2รายที่สมควรได้รับรางวัลพ่อค้าแข้งยอดเยี่ยมแห่งปีของ premierleague ในกรณีที่ตัวเองไม่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลนี้ เออร์ลิง ฮาลันด์ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ โดยเขากวาดทั้งตำแหน่งนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ premierleague และนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมแห่งปีของ premierleague ในซีซั่นแรกที่ย้ายมาอาละวาดในลีกอังกฤษ ถึงขณะนี้เออร์ลิง ฮาลันด์กองหน้าวัย 22 ปีตะบันประตูให้เรือใบสีฟ้าไปแล้ว 36 ลูกจากการลงสนาม 35 นัด รวมทุกรายการ 52 ประตูจาก 51 นัด และทำลายสถิติต่างๆ มากมายอีกทั้งมีลุ้นพาทีมคว้า 3 แชมป์ด้วย อย่างไรก็ดีหลังถูกสอบถามว่านักเตะคนไหนสมควรได้รับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของ premierleague ซีซั่นนี้หากไม่ใช่ฮาแลนด์โดยเออร์ลิง ฮาแลนด์ได้ระบุว่ามีอยู่ 2 ราย หากผมเลือกได้ว่านักเตะอีกรายที่สมควรได้รางวัลนี้ ผมจะเลือกเพื่อนชาวนอร์เวย์ของผมอย่างโอเดการ์ดที่เขามีซีซั่นที่ดี ก่อนที่เออร์ลิง ฮาแลนด์จะเสริมว่ามีนักเตะอีกรายที่สมควรได้รับรางวัลนี้เช่นกัน ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมทีมของผม เพราะแมนซิตี้มีนักเตะในทีมที่โดดเด่นมากมายในซีซั่นนี้ หากคุณดูเกมของเราคุณจะเห็นโรดี้เล่นได้อย่างแข็งแกร่งมาตลอดทั้งซีซั่นเออร์ลิง ฮาแลนด์กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา โอกาสที่เนย์มาร์จะย้ายไปแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังคงมีน้อยมาก แม้ทางเป๊ป กัวร์ดิโอลามีการต่อสายพูดคุยกับแนวรุกชาวบราซิล กองหน้าวัย 31 ปีมีข่าวการย้ายทีมอย่างต่อเนื่อง หลังจากสื่อฝรั่งเศสเผยว่าแปแอสเชเปิดทางปล่อยตัวแนวรุกชาวบราซิลออกจากทีมในตลาดหน้าร้อนปีนี้ทำให้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนย์มาร์ถูกโยงกับทีมใน premierleague อังกฤษอาทิเช่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี และนิวคาสเซิลซึ่งกำลังติดตามสถานการณ์นักเตะอย่างใกล้ชิด ทั้งนี้สื่อเลกิปเผยเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้เป็นอีกทีมที่ติดตามสถานการณ์เนย์มาร์และทางเป๊ป กัวร์ดิโอลาโทรศัพท์ไปหากองหน้าวัย 31 ปี กระนั้นสื่อแดนน้ำหอมวิเคราะห์ว่าโอกาสที่เนย์มาร์จะย้ายมาร่วมทีมเรือใบสีฟ้ายังมีน้อยมาก เพราะปัจจัยต่างๆไม่เข้าเงื่อนไขทั้งส่วนค่าแรงค่าตัวและแดนหน้าที่ตอนนี้ซิตี้มีทางเลือกมากมายหลายคน มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาอาร์เซนอลจับตามองสถานการณ์ของชูเอากันเซโลแบ็คขวาทีมชาติโปรตุเกสในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวชาวอิตาเลียนกูรูตลาดซื้อขายนักเตะฟุตบอลคนดังรายงานว่า ชูเอากานเซโลที่อนาคตไม่มีความแน่นอนกำลังได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลที่พร้อมทาบทามร่วมทัพในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ กานเซโลถูกแมนซิตี้ปล่อยตัวไปเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคมในสัญญายืมตัวระยะเวลา 6 เดือนจนถึงจบฤดูกาล 2022-2023 โดยมีเงื่อนไขซื้อขาดในราคา 70 ล้านยูโรหลังจากนั้น อย่างไรก็ตามบาเยิร์นเริ่มแสดงท่าทีว่าจะไม่เซ็นสัญญาถาวรกับกันเซโลในช่วงซัมเมอร์นี้ แม้สถานการณ์อาจจะยังเปลี่ยนแปลงได้จากการแยกทางกับโอลิเวอร์คาห์นประธานบริหาร และฮาซานซาลิฮามิซิดผู้อำนวยการกีฬาหลังจบฤดูกาลด้านต้นสังกัดแมนซิตี้พร้อมขายขาดกันเซโลอยู่แล้ว หากบาเยิร์นมิวนิกไม่ซื้อขาดก็จะพิจารณาข้อเสนอจากสโมสรอื่นๆในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ไม่เว้นแม้แต่อาร์เซนอลคู่แข่งแย่งแชมป์ premierleague ฤดูกาล 2022-2023 เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยขายกาเบรียลเชซุสกับอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกให้มาแล้ว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแอนดี้โคลอดีตกองหน้าทีมชาติอังกฤษยืนยันไม่ได้หัวเสียอะไรที่เออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงของแมนซิตี้ยิงประตูทำลายสถิติแถมยินดีกับความสำเร็จครั้งนี้อีกด้วยสตาร์ทีมชาตินอร์เวย์กด 36 ประตูในลีกฤดูกาลนี้ทำลายสถิติการทำประตูสูงสุดในฤดูกาลเดียวที่โคและอลันเชียเลอร์ทำไว้ 34 ประตูที่อยู่มานานเกือบ 20 ปีแม้ว่าจะมีคนถามถึงเรื่องนี้มากมายแต่โคยืนยันว่าตนเองไม่ได้หงุดหงิดที่สถิตินี้ถูกทำลายแถมยังต้องยินดีกับคนที่สามารถแซงหน้าสถิตินี้ไปได้ด้วยโดยแอนดี้โคได้กล่าวถึงประเด็นนี้เอาไว้ว่าผมไม่ได้หงุดหงิดอะไรทั้งนั้นผมเป็นคนตรงๆผมไม่ได้คลั่งไคล้เรื่องการทำลายสถิติหรืออะไรก็ตามเพราะสถิติมันถูกกำหนดไว้แล้วว่าจะต้องถูกทำลายตอนนี้บางคนอาจจะหัวเสียแต่คนบอกว่าผมจะต้องผิดหวังอย่างแน่เลยแล้วทำไมล่ะเพราะมีคนยิงได้มากกว่าผมอย่างนั้นเหรอมันเป็นเวลา 20 ปีกว่าแล้วนะที่จะมีคนมาทำลายได้ผมจะต้องนอนกลิ้งไปมาแล้วคิดว่าโอ้พระเจ้ามีคนทำลายสถิติของฉันอย่างนั้นเหรอไม่หรอกนะผมจะยินดีกับเขายกย่องเขาเขาทำได้ในทีมที่สร้างโอกาสมากมายเมื่อถึงจุดหนึ่งสถิติของคุณจะถูกทำลายลงแอนดี้โคกล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ